ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับกับเมนูเด็ดแมงกีนูนนะครับวันนี้ก็จะมาแกงกะทิฟักใส่หมูกันนะครับ ส่วนประกอบก็จะมี เนื้อหมู2ขีดฟัก1ลูก กะทิ1กล่องพริกแกงเผ็ด แล้วก็ใบกะเพรานะครับ ก็ เริ่มแรกเลยก็มาเท กะทิ เคี่ยวกะทิกันก่อนนะครับ วันนี้ใช้กะทิกล่องนะครับตามด้วยพริกแกงนะครับ พริกแกงประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ ใส่ลงไปเลย วันนี้มาชมเมนูเด็ดกับแมงกีนูนกันอีกครั้งนะครับ จากนั้นก็ เคี่ยว พริกแกงกับกะทิให้เข้ากันก่อนนะครับ ก็ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนนะครับก็ แมงกีนูนแกงทุกครั้งก็จะพยายามบอกว่าไม่ให้ใช้ไฟแรงเพราะว่ามันจะไหม้ก่อน กลิ่นมันจะ ไม่หอมนะครับถ้ามันไหม้ขึ้นมาแล้ว เราก็เคี่ยวพริกแกงไปสักพักนึง กะทิเราก็จะแบ่งใส่ครึ่งกล่องก่อนนะครับเพื่อเอามาเคี่ยวกับพริกแกงให้มันสุกให้พริกแกงสุกก่อนนะครับ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆแป๊บนึงนะครับ วัตถุดิบทุกอย่างวันนี้ก็จะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็จะตามลงด้วยเนื้อหมูนะครับเนื้อหมู2ขีดที่เราหั่นไว้เรียบร้อย ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ แกงแต่ละครั้งเราจะไม่เน้นผักเราจะเน้นเนื้อหมูเนื้อไก่นะครับ ก็รอให้เนื้อหมู กับพริกแกงมันซึมเข้าหากันก่อนนะครับเราก็ ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับผัดพริกแกงผัดกะทิกับหมู ไปสักพักหนึ่ง การทำแกงแต่ละครั้งนั้นก็จะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของแมงกีนูนก็จะทำในแนวประมาณนี้นะครับ ก็จะน่าจะเกือบได้ที่แล้วนะครับสำหรับเนื้อหมูก็เริ่มจะสุกแล้ว จากนั้นก็ตามกะทิที่เหลือลงไปให้หมดกล่องเลยนะครับ ก็คนดูเช็คดูน้ำกะทิที่เราเทลงไป1กล่องเนี่ย มันจะข้นไปหรือเปล่าแล้วก็มันจะน้อยไปหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมันน้อยไปเราก็ใช้กล่องกะทิ ไปตวงเอาน้ำมาอีก1กล่องเลยนะครับ1กล่องกะทิเลย ก็ให้ชมตามไปเรื่อยๆก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้แมงกีนูนในคลิปนี้ แมงกีนูนก็จะพยายาม สรรหาเมนูต่างๆมาฝากพี่ๆ FC อยู่เรื่อยๆประมาณนี้แหละครับ ช่วงนี้ก็ทำเองกินเองนะครับ พอเดือดได้ที่นี่ครับน้ำกะทิเราก็ตวงมา1กล่อง ก็เทลงไปให้หมดแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็คนคนให้มันเข้ากันก็ โอเคนะครับน้ำน่าจะ ปริมาณน้ำกะทิกับน้ำที่เราเติมเพิ่มไป น่าจะพอดีแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาใส่เครื่องปรุงกันนะครับ ผงนัวประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่าน้ำแกงจะเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับน้ำก็เริ่มเดือด ได้ที่แล้วนะครับก็ใส่ ซอสฝาเขียว หรือ บางคนก็อาจจะใส่น้ำปลาก็ได้นะครับแต่สำหรับแมงกีนูน แกงทุกครั้งแกงทุกหม้อก็จะใช้ซอสฝาเขียวเป็นหลักนะครับ จากนั้นก็จะตามด้วยฟักที่เราหั่นไว้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแช่น้ำไว้ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับใส่ฟักลงไปเลย ขณะกำลังน้ำเดือดๆ ใส่หมดแล้วเราก็มาคนให้มันเข้ากันก่อนนะครับ ก็ รอให้ฟักสุกสัก หน่อยนึงนะครับไม่ต้องให้สุกเยอะเดี๋ยวมันจะเละนะครับ กลิ่นหอมหวนชวนน่าทาน พอสมควรนะครับสำหรับแกงวันนี้ จากนี้ก็รอให้น้ำเดือด เร่งไฟขึ้นไปนิดนึงนะครับ โอเคครับน้ำเดือดได้ที่จากนั้นเราก็ชิมดูนะครับว่ารสชาติ ความเค็มความพอดีของแกงหม้อนี้ เป็นยังไงบ้างก็ โอเค เติมน้ำปลาอีกสักนิดนึงนะครับ รู้สึกว่าจะไม่เค็มไม่พอนะครับ ยังรสชาติ ความเค็มยังไม่ถึงนะครับ ก็ไม่ได้ให้เค็มมากจนเกินไปนะครับก็รสชาติก็มันจะ ความพอดีของ แกงนะครับ จากนั้นเราก็มาชิมดูอีกรอบนึงนะครับ โอเครอบนี้น่าจะได้ที่แล้วนะครับ รสชาติกลมกล่อมพอสมควรจากนั้นเราก็ตามด้วยใบกะเพรา เพื่อเพิ่ม กลิ่นหอมนะครับ ของรสชาติแกงนะครับรสชาติใบกะเพราความหอมของกลิ่นใบกะเพราก็จะทำให้แกง มีรสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็อร่อยมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับแกงหม้อนี้ก็ แมงกีนูนก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจในวันนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดแมงกีนูนก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่าการแกงการทำอาหารแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนกันนะครับแต่สำหรับ แบบของแมงกีนูนก็จะทำประมาณนี้ทำเองแล้วก็กินเอง ไม่ได้ทำขายนะครับก็ทำกินเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วเราก็เลย เอาความรู้เหล่านี้มา ฝากพี่ๆ FC นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ